แต่ถ้าเขาเอาสติ๊กเกอร์มาติดนี่แม่น เปลี่ยนหน้ากาก
เดี๋ยวมอบของครับ
รอบครับ เดี๋ยวกลับตั้งลำใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอผ่านรอบเดียว เดี๋ยวตั้งลำใหม่ เก็บบรรยากาศผ่านนี่ครับ
มันลงนะ วัด ไปเข้าไป
เดี๋ยวขอศูนย์จุด
โอ้ มีทีวีมาด้วย
ขึ้นเลยครับ เสร็จขึ้นบนเลยครับ
ถอดรองเท้า
ขออนุญาตไม่ถอดนะครับ
อุทิศเป็นพระราชกุศลแก่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่าน
คนพะเยาก็น่ารัก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผ่านเลยครับ เดินทางสวัสดิภาพนะครับ ดีครับ โชคดีครับ สถานสวัสดิภาพ
ครับโครงการนี้เริ่มต้นจาก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคอกช้างพัฒนานะครับว่าที่ร้อยตรีธนสารแจ่มไทย ท่านเป็นผมเป็นผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ลุกลามไปตับระยะสุดท้าย แล้วก็ช่วงที่ผมรักษาตัวเนี่ยผมนึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 ว่าผมอยากอยู่อยากมีชีวิตอยู่ทำความดีต่อ จนกระทั่งครบการรักษาก็ คีโมเสร็จฉายแสงเสร็จผ่าตัดเสร็จ พอจบปั๊บผมก็ฟื้นฟูร่างกายด้วยการปั่นจักรยาน ทีนี้ก็รวบรวมสมาชิกทั่วประเทศว่ามีโครงการปั่นจักรยานลักษณะต้านมะเร็งด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยมะเร็งครับ โดยปั่นจากแม่สายไปถึงหัวหิน เริ่มสตาร์ทวันที่ 13 ตุลาคม ก็จะไปถึงที่วังไกลกังวลวันที่ 19 ตุลาคม นะครับ แล้วก็พิธีเปิดก็ทางที่ว่าการอำเภอแม่สาย นะครับ โดยท่านนายอำเภอเปิดโครงการให้ แล้วก็จะไปจบทริปที่หัวหิน ก็จะมีนายอำเภอหัวหินเป็นคน ปิดโครงการให้ วัตถุประสงค์หลักๆ ก็คือตั้งใจที่จะทำความดีอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลให้กับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ อันที่ 2 ก็คือเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยมะเร็งทุกคนให้สู้ๆนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ที่ 3 ก็คือต้องการที่จะ ปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพมิตรภาพแล้วก็ท่องเที่ยว สุดท้ายก็คือประชาสัมพันธ์ให้กับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารเพื่อสมทบทุนกองทุนพระป่าให้กับโรงเรียนบ้านคอกช้างพัฒนาครับ ก็เริ่มสตาร์ทที่แม่สายมาเชียงรายพะเยา แล้วก็ไปลำปางนะครับ จากลำปางก็ไปตาก นครสวรรค์ อยุธยา ราชบุรี แล้วก็เข้าเพชรบุรีหัวหินโดยผ่านนครปฐมด้วย อยุธยานครปฐมราชบุรี นะครับ เพชรบุรีแล้วก็ประจวบหัวหินครับก็เชิญชวนนะครับทีมนักปั่นทุกจังหวัดไม่ว่าจะเป็นชมรมใดๆก็ตามในแต่ละจังหวัดเส้นทางผ่าน เข้ามาร่วมสมทบปั่นกับพวกเราได้นะครับ โดยจุดพักของแต่ละจุดเราจะพักที่โรงเรียนอนุบาล ของแต่ละจังหวัดทั้งหมดนะครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับคุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้ครับ
อายุ77ครับ
77ถือว่าอาวุโสนะฮะ อาวุโส
ครับผม
ครับคุณลุงชื่ออะไรนะโทษครับ
พันตำรวจโทคมสันวันเปลี่ยนสีครับ
โอ้โห77อันนี้ปั่นตลอดใช่ไหมครับท่าน
ครับผม